เหตุการณ์สึนามิครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ นับเป็นภัยพิบัติสึนามิที่รุนแรงที่สุดเป็นอันดับ ห้า ของโลก โดยสึนามิครั้งนี้เกิดจากเหตุแผ่นดินไหวซึ่งมีความรุนแรง แปดจุดเก้า ริกเตอร์ โดยมีความสูงของคลื่นถึง สิบ เมตร เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบเก้า คน และมีการประกาศเตือนภัยในอีกหลายประเทศที่มีชายฝั่งติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก สึนามิที่มีความรุนแรงเป็นอันดับ สี่ คือเหตุการณ์สึนามิในยุโรปที่เกิดขึ้นในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันสองร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งเกิดจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดศูนย์ ริกเตอร์ ที่บริเวณชายฝั่งกรุงลิสบอน เมืองหลวงของประเทศโปรตุเกส นับเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในบริเวณมหาสมุทรแอตแลนติก โดยคลื่นสึนามิได้ส่งผลกระทบถึงประเทศโปรตุเกส สเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ ไอร์แลนด์ เบลเยียม และฮอลแลนด์ มีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งแสน คน สึนามิที่มีความรุนแรงเป็นอันดับ สาม ได้แก่เหตุภัยพิบัติสึนามิที่รู้จักกันในชื่อ Good Friday ซึ่งเกิดจากเหตุแผ่นดินไหวขนาด เก้าจุดสอง ริกเตอร์ ที่บริเวณชายฝั่งตะวันตกของประเทศสหรัฐอเมริกา ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด คลื่นสึนามิมีความสูงถึง สิบเอ็ดจุดห้า เมตร และเคลื่อนที่ไปกระทบชายฝั่งเมือง阿拉สกาประเทศสหรัฐอเมริกา ตามด้วยประเทศแคนาดาและฮาวาย โดยมีผู้เสียชีวิตกว่า หนึ่งร้อย คน ภัยพิบัติสึนามิที่รุนแรงที่สุดเป็นอันดับสองของโลก ก็คือเหตุการณ์สึนามิในมหาสมุทรอินเดีย ที่เกิดขึ้นในเช้าวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเริ่มต้นจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีความรุนแรงถึง เก้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าจุดสาม ริกเตอร์ ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิสูงสุดถึง สามสิบ เมตร กระจายตัวไปทั่วทุกทิศทุกทาง เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตถึง สองแสนสามหมื่น คน ในประเทศ สิบสี่ ประเทศที่ได้รับผลกระทบ สึนามิครั้งรุนแรงที่สุดของโลก คงหนีไม่พ้นเหตุการณ์สึนามิในชิลี ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสาม ซึ่งเกิดขึ้นจากเหตุแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงถึง เก้าจุดห้า ริกเตอร์ ซึ่งนับได้ว่าเป็นเหตุแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุด หลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเพียงไม่นาน สึนามิได้กระทบชายฝั่งชิลี ตามด้วยฮาวาย ญี่ปุ่น ซาโมอา และนิวซีแลนด์ ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตราว สองพันเจ็ดร้อย คน